นะครับตะกี้แบบว่าขาดไปนะฮะอาติ๋วแบบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ
ไม่เห็นด้วยค่ะ
สรุปคือไม่มีเห็นมาไม่เห็นด้วยเนาะไม่เห็นด้วยเพราะอะไรครับ
ถ้าเกิดว่าออก จาก ระบบประกันสังคมก่อนอายุแล้วอ่ะมันจะต้องนับเวลารอไปอีก
ครับแล้วยังไงนะครับ
แล้วยิ่งถ้าขยายไป60อ่ะมันก็ยิ่งแบบมันก็ยิ่งเนิ่นนานเข้าไปอีกอะค่ะ
หมายถึงว่ากลัวคนที่ออกแล้วตอนนี้หรือกำลังจะออกจาก55เนาะ
ใช่
คือติ๋วไม่กะทำงานถึง60ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้น <laughs> แต่เรื่องคงไม่ถึง
ประมาณนั้น ไม่มีใครรู้ได้ครับว่าใครจะทำงานถึง60ไม่60แต่ไอ้ข้อนี้เนี่ย
อยู่นะใช่
ก็เอาแบบ low tech มากๆนะครับแค่นี้เนี่ยก็คือแบบทั้งตัวชลทรัพย์ไม่เห็นด้วย
ครับผมไม่เห็นด้วยครับ
คุณติ๋ว
ไม่เห็นด้วยค่ะ
มัน
ใช่พี่หมอก็ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่า คือเขาก็บอกนะว่าทั้งคู่เนี่ยคือเขาออกสมมติออกงานแล้วอยากเอาเงินไปลงทุนเนาะต้องไปรอถึง60เลยเหรอถึงจะได้เงินไปลงทุนถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ของติ๋วเหมือนกันเนาะก็คล้ายๆกันว่ามันจะต้องรอไปอีกนานเลย
ใช่
มัน
มันไม่มีเหตุผลอันใดเลยครับเพราะว่าสมมุติพี่หมอทำงานถึง60ใช่ไหมฮะหรือว่าทั้งสองคนทุกคนแบบไปทำงานเป็นลูกจ้างถึง60มันก็ตอบง่ายๆว่าแบบยังไงอะ ก็คือเรายังทำงานอยู่เราก็ไม่รับถูกไหม เราก็ยังได้สะสมเพิ่มตามโบนัสตามแบบเกินทุกๆ12เดือนได้ 1.5% ไม่จำเป็นต้องไม่มีเขาเรียกว่าอะไรครับไม่มีเหตุผลพอที่จะเรียกว่าอะไรดี
การยืดอายุ
ยืดไปเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนยังไงอย่างงั้นเรามามองเนาะ
ใช่ครับ อืม
นอกจากเรื่องผู้ประกันตนแล้วมองถึงอย่างอื่นไหมฮะว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้าง
ผมมองว่าเหมือนเขากับ คือคิดว่า คืออย่างน้อยคือประกันสังคมมันคิดว่าคือ เขาชะลอการจ่ายเงินหรือไม่ก็คือยืดอายุ คือพูดง่ายคือรายได้ที่เขาจะได้จากสมาชิกประกันสังคมมันมีอยู่จำนวนหนึ่ง พูดง่ายคือรายได้เขาเพิ่มขึ้น
หมายถึงว่าประกันสังคมจ่ายช้าลงรายได้มากขึ้น
เออใช่ครับ เออ ใช่ครับรายได้มากขึ้น
ต่อให้คนที่ไม่ลาออกไปก็เงินก็ไม่หายเอ้ยต่อให้ลาออกไปพอ
เงินก็ไม่หายใช่ครับใช่ครับ
ก็คือแบบไม่กระทบต่อกองทุนประกันสังคมถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
คือเงินประกันสังคมก็จะเลทออกไปอีก5ปี
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมอันนี้คือประโยชน์นะครับของตัว
เลท เลท5 ปีแล้วจะมีสมาชิก คนใหม่เข้ามาเพิ่มเพราะว่าการ การรันอายุหรือการจบปริญญาตรีออกมาก็มาทำงานเลยอย่างนี้ก็จะเข้ากองทุนประกันสังคมเลย ใช่ไหม
อ๋อก็หมายถึงว่าลดอัตราการจ่ายเงินอ
อืม ใช่
อกไป
แล้วจะได้สมาชิกใหม่
ส่วนรายรับก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับก็คือตามอัตราของคนที่จบมา
ได้สมาชิกใช่ครับผม ใช่ครับ
ในช่วง5ปีนั้นก็อาจจะทำให้กองทุนแบบ สะสมเงินได้มากขึ้นเอาไปลงทุนได้มากขึ้น
อืมพูดง่ายมีคนอยู่ 20 ล้านใช่ไหมตอนนี้ภายใน5 ปีอาจจะเพิ่มอีก2-3 ล้านเป็น22 ล้าน23 ล้าน
โดยที่สมาชิกที่ยัง
ใช่ครับผม
อาจจะไม่ได้ลาออกก็ยังเท่าเดิม
ใช่ครับ เท่าเดิม
กับลาออกไปแล้วแต่ยังไม่ได้เงินออกไป
ใช่ครับแล้วก็มีคนใหม่เข้ามาทดแทนอยู่แล้วเพราะแรงงาน
แต่ว่าคนที่ สมมุติอายุ 55แล้วลาออกจากงานไม่ต่อมาตรา39ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกนะมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมันหายอยู่ดีนะ
ไม่ได้เพิ่มครับผมมันหายแต่ว่าคนจะเข้ามาใหม่เยอะกว่า
เงินไม่หายสมาชิกอาจจะลดลงเท่าเดิมหรือมากขึ้นอันนี้ไม่แน่นอน
แต่ใช่ อืม มากขึ้น ครับส่วนมากจะมากขึ้นอยู่แล้วเพราะว่า
มันจะมากขึ้นยังไงครับถ้าสมมุติคนไปลาออกตอน55เยอะ
เยอะแต่ว่า
น้อยกว่าในอนาคตเนี่ยเด็ก
มองว่าอย่างน้อยคือประกันสังคมเขามีทางที่จะจัดเก็บคนที่เข้ามาทำงานใหม่อยู่แล้วอยู่ในระบบของบริษัท เหมือนกับมาทำงานใหม่ปุ๊บ
แต่ว่าคนที่ลาออกอ่ะมันมีลาออกทุกปีนะสมมติเขาไปลาออกที่ 55เพราะ
มัน อืม
ยุคที่ลาออกตอนนี้คือยุคคน
ส่วน
Gen X นะซึ่ง
ส่วนครับ
ทรงที่เข้ามาจะเป็น Gen Y นะ
ส่วนมากผมมองว่าถ้าอย่างคนอายุ55แล้วถ้าบางคนเขาคิดว่ารอได้ให้มันถึง60
เขาไว้สมัครต่อเหรอ
ใช่ครับ
เขาไม่สมัครอยู่แล้วครับเพราะเขาไปสมัครมาตรา39 เงินบำนาญเขาหายแน่
คือ อย่างคือบางคนเขาจะทำเป็น60ปีไปครับ ทำงานเป็น60ปีเกษียณอย่างรอพออย่างนี้60อย่างนี้
60ปี
เอาง่ายรอพอใช่ครับผม
รปภ 60
รอพอ60
โอเคอันนี้คือความคิดเห็นของคุณชนนะครับ คิดว่าข้อที่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์กับใครยังไงฮะ คิดไม่ออก
เนาะ
<laughs> ก็นะฮะส่วนใหญ่แล้วคนจะคิด ใกล้ตัวได้มากที่สุดนะครับพี่หมอกับตัวทั้งอีกสองท่านเนี่ยก็ไม่เห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับพี่หมอเลยในการขยายอายุนะครับมันตัดโอกาสที่เราจะ ถอนคืนเงินที่เราเก็บสะสมไว้กับทางประกันสังคมนะครับหนึ่ง นะครับสองก็คือคน ไม่ว่าจะเลิกเขาเรียกว่าอะไรนะครับออกงานเร็วออกงานช้า มันไม่ได้สะสมให้เพิ่มขึ้นได้แบบเห็นอย่างชัดเจนนะครับก็ไม่เห็นประโยชน์จริงๆนะฮะมีใครอยากจะเสริมหรืออะไรไหมฮะ
อัน ก็ถ้าเป็นไปได้ ก็ให้อยู่คงเดิมแล้ว55 ปีก็ดีแล้วค่ะ
โอเคพี่หมอก็เห็นด้วย55ปีคงเดิมดีแล้วไหม
ครับ55ปีครับผม
อย่างนั้นนะครับ55ปีนะครับจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ